ขาหมูตุ๋นอร่อย
ยกไม่ไหว
ตุ๋นนิ่มมาก
เอาไปให้ลูก
อ่ะ ต่อไปนะ หมูสามชั้นพันปี เขาจะใส่ผักกาดดอง
ใช่
ใช้กัว
ใช่กลัว
อืม ผักกาดดอง เดี๋ยวอาม่าต้องเกลี่ยข้าว อันนี้หมูสามชั้นพันปี นิ่มมาก ใช้กัวเหมือนผักกาดดองแห้งเขาโปะลงไป
แล้วมีอีกจานหนึ่งเพราะว่ามันเราสั่ง
อร่อยค่ะ สามชั้นพันปีนะคะ จะมีความเผ็ดนิดๆ เหมือนเขาผสมพริกนะคะ ลงไปในหมูแล้วไป ตุ๋นอย่างเงี้ย เดี๋ยวอาม่าจะกินข้าวแบบรุ่นอากงอาม่านะ เนี่ยเมื่อกี้มีเด็กเขาเขากินแบบนี้ อาเจ้าอาเจ้า สุดยอดค่ะ ต่อไปก็คะน้าบนดอยนะคะ
ขนาด
กวงหูหวยนะ
โอ้โอ้โอ้
พ่อ อาม่าบังออน เออพ่อ